สวัสดีครับผมเล่นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับว่าวิ่งงาน 1 วันนะครับผมกับค่าย Lalamove นะครับผมหักค่าใช้จ่ายเสร็จแล้วนะครับผมเราจะเหลือรายได้เท่าไหร่นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ก็ 9:53 นาทีนะครับผมเราก็ได้งาน ตัวที่ 1 มาแล้วนะครับผมงานนี้ก็ 353 บาทนะครับผมเป็นงานไปกลับนะครับผม ก็ถือว่า ราคาเปิดหัวค่อนข้างสวยนะครับผมแต่ว่า ไปกลับค่อนข้างไกลเลยนะครับผม ไป เดี๋ยวเรารีบไปรับของลูกค้ากันครับผมแล้วก็ค่อยแวะเติมน้ำมันนะครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามารับของเรียบร้อยแล้วนะครับผม งานนี้ก็เป็นงานเซ็นเอกสารนะครับผม ไปกลับนะครับผม ไป เดี๋ยวเรา รีบไปส่งของลูกค้ากันครับผมแล้วก็มีงานรับกลับมาด้วยนะครับผม ไปลุยกันเลยครับผมไปครับผมเดินทางกันต่อครับผม28 กิโลนะครับผม49 นาทีนะครับ ไปเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงจุดวางเอกสารแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเอาเอกสารไปวางแล้วก็เดี๋ยวรอรับกลับนะครับผมไป ตอนนี้ก็ได้เอกสารนำกลับมาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวนำเอกสารไปส่งลูกค้านะครับผมแล้วก็จบงานได้เลยนะครับผมสำหรับงานนี้ไปเดี๋ยวเรารีบไปลุยกันเลยครับ เจอปั๊มแล้วครับผมเดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันกันสักครู่นะครับ นี่เลยเดี๋ยวอัดไว้สักเต็มถังทีเดียวเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาคำนวณกันตอนเย็นนะครับผม ไป ถึง100หรือเปล่า เหลือในถังเยอะนะครับ ตอนนี้เราอัดน้ำมันไว้เต็มถังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาเช็คกันตอนเย็นนะครับผมว่า จะหมดถังไหมนะครับผมวันนี้ไปเดี๋ยวเรารีบเอาเอกสารมาคืนลูกค้ากันครับผม ตอนนี้ก็ส่งงานตัวแรกของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เวลาเที่ยง 18 นาทีนะครับผม ก็ส่งเสร็จงานนี้เหลือยอดอยู่ที่282นะครับผม จาก300กว่าบาทนะครับผม ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปลุยงานตัวต่อไปกันเลยครับ ตอนนี้เวลาเที่ยง 29 นาทีนะครับผมเราก็ได้งานตัวที่ 2 มาแล้วนะครับผม งานนี้ก็เป็นงานเก็บเงินสดนะครับผม151 บาทนะครับผม ก็น่าจะเป็นงานรับผลไม้นะครับผม น่าจะอยู่ด้านหลังเรานี่เองนะครับผม อ่ะเดี๋ยวขอตัวไปรับของสักครู่นะครับผม ตอนนี้ก็มารับของเรียบร้อยแล้วนะครับผมงานนี้ก็ เป็นผลไม้2กล่องนะครับ ก็เดี๋ยวไปส่งแถว เสนานิคมนะครับผมงานนี้ 23 กิโลนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงจุดส่งของแล้วนะครับผม ขนส่งเสร็จสิ้นนะครับ ครับผม งานนี้ส่งเสร็จได้มา120 บาทนะครับผม ตอนนี้บ่ายโมง 5 นาทีนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยครับผม ตอนนี้บ่ายโมง 11 นาทีนะครับผม เราก็ได้งานตัวที่3มาแล้วนะครับผมเป็น KFC นะครับผมงานนี้เป็นงานส่งด่วนพิเศษนะครับผม91 บาทนะครับผม ไปเดี๋ยวเรารีบไปรับของกันเลยครับผม ตอนนี้เราก็ มาถึงที่รับของแล้วนะครับผม นึกว่าจะเป็น KFC นะครับผมไม่ใช่นะครับผม เป็นพี่เขาปักหมุดไว้ตรงนี้นะครับ <laughs> ส่งเป็นอาหารแช่แข็งนะครับผม งานนี้ เดินทางไปอีก6 กิโลนะครับผม ไม่รู้ว่าจอจะเห็นหรือเปล่านะครับ91 บาทยังไม่หักนะครับผมงานนี้ไป เดี๋ยวเรารีบไปส่งของกันเลยครับผมงานส่งด่วนพิเศษนะครับ ร้านปลาออร์แกนิกนะครับผมไปลุยกันเลย ตอนนี้เราก็ ส่งงานตัวที่3เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมงานนี้ส่งเสร็จก็ได้มา72 บาทจุด80 สตางค์นะครับผม ก็ ยอดรวมของเราตอนนี้นะครับผมบ่ายโมง 31 นาทีนะครับผมได้ยอดมา476แล้วนะครับผม3 ชั่วโมงครึ่ง ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยนะครับผม ของานอีกสักตัวนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปหาอะไรกินกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนได้งานกันเลยนะครับผม ตอนนี้บ่ายโมง37 นาทีนะครับผมเราก็ได้งานตัวที่ 4 มาแล้วนะครับผม งานนี้ก็151 บาทนะครับผมเป็นงานเก็บเงินสดนะครับผม ก็ไปรับไม่ไกลนะครับผมไปเดี๋ยวเรารีบไปรับของกันเลยนะครับผมส่งงานนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันนะครับผม ลุยกันเลยครับผม ตอนนี้เราก็มารับของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรารีบไปส่งกันต่อเลยนะครับสำหรับงานนี้ เท่าไหร่ครับเนี่ย อีก 23 กิโลนะครับผม ตอนนี้เวลาบ่ายโมง46 นาทีนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม ตอนนี้ก็บ่าย 2:25 นาทีนะครับผมเราก็ส่งงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม งานนี้ส่งเสร็จนะครับผมก็เหลือยอดให้เรา120 บาทจุด80 สตางค์นะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเรามาขอตัวพักกันสักครู่นะครับผมเดี๋ยวเราไปหาที่กินข้าวกันดีกว่านะครับผม สักครึ่งชั่วโมง40 นาทีนะครับผม แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่หลังจากที่กินข้าวเสร็จนะครับผม มา ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เวลา บ่าย 2:58 นาทีนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เท่าที่เปิดงานดู ก็ค่อนข้างจะเงียบนะครับผมแถวนี้นะครับ เดี๋ยวเรานั่งรอกันอีกสักพักนะครับผมถ้าไม่มีก็เดี๋ยวเราขับหางานกันเลยนะครับผม เพราะว่า เดี๋ยวตัวนี้รับทันหรือเปล่า นับวีครับผมโอ้โหเตะอ๋องแต่วีแรกเลยครับ200 กว่าบาท เพราะว่าเท่าที่ลองกดงานดูนะครับผมกดแล้วโดนเตะนะครับผมแถวนี้ ก็ถ้าอีกสัก5 นาที 10 นาทียังไม่ได้ก็เดี๋ยวจะย้ายจุดดูนะครับผมหรือก็ไม่ก็ขับหางานไปเรื่อยๆเลยนะครับผม มาเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนะครับผมไป ตอนนี้บ่าย 30 นาทีนะครับผม เราก็ได้งานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม น่าจะงานตัวที่ 5 นะครับผมสำหรับงานตัวนี้นะครับผม ไปงานตัวนี้เป็นงานเก็บเครดิตนะครับผม136 บาทนะครับผมลูกค้าก็โน้ตรายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวเรารีบไปรับของกันเลยครับ ตัวนี้ก็ งานร้านยานะครับผม ก็มารับของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยนะครับผมไป ตอนนี้เราก็มาส่งงานตัวที่5ของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม งานนี้ส่งเสร็จก็เหลือ108บาท.80 สตางค์นะครับผม มา ยอดรวมของเราตอนนี้นะครับผมกับเวลา 4 โมง.00นะครับผม เป็น 4 โมง.01แล้วนะครับ ยอดรวมตอนนี้5งานนะครับผม706 บาทนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยครับผม ตอนนี้เราก็ได้งานตัวที่6มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ห่างจากจุดรับประมาณ3 กิโลครับผม ไปเดี๋ยวเรารีบไปรับของกันเลยครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงจุดรับของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็น่าจะเป็นเสื้อนะครับผม เสื้อหรือชุดอะไรสักอย่างนะครับผมแล้วก็คลุมผ้ามานะครับ เดี๋ยวผมขอหาวิธีจัดเก็บแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยครับผมไป ก็นี่เลยนะครับผม พับๆม้วนๆตามสไตล์เรานะครับผม ไป ก็งานนี้ไปส่งอีก15 กิโลนะครับผม ไปเดี๋ยวเรารีบไปส่งของกันครับ ตอนนี้ก็ 4:49 นาทีนะครับผมเราก็ส่งงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม งานนี้ส่งเสร็จก็เหลือ102 บาท.40 สตางค์นะครับผม ไป เดี๋ยวเราก็ ออกจากหมู่บ้านแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยครับผม ขนาดนี้เวลา 5:05 นะครับผม เราก็เจอปัญหาแล้วครับผมตอนนี้ก็คือ เราอยู่กัน แถวนี้เลยครับผม หมู่บ้านสวนริมคลองนะครับผม ก็ นั่งรองานครับผมกดงานยังไม่ได้นะครับผมตอนนี้ เจ้าถิ่นเขาไม่ปล่อยงานให้เราเลยนะครับผม เดี๋ยวนั่งรอแถวนี้กันอีกสักพักนะครับผมถ้าไม่มีเดี๋ยวเราค่อยขยับเข้าไปในเมืองนะครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนะครับ หลังจากที่บ่นไปสักพักนะครับผมตอนนี้ 5:07 น.นะครับผม เราก็ได้งานมาแล้วนะครับผม129 บาทสำหรับตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเรารีบไปรับของกันก่อนเลยนะครับผมตอนนี้ไปลุยกันเลยครับผม ตอนนี้ก็มารับงานตัวที่7ของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ นำเสื้อไปคืนร้านให้กับลูกค้านะครับผมงานนี้ มาดูกันว่าหักค่าใช้จ่ายเสร็จแล้วเราจะเหลือเท่าไหร่นะครับผมกับยอดวันนี้ ไปเดี๋ยวเรารีบไปส่งของกันเลยครับ ตอนนี้ก็ 5:47 น.นะครับผมเราก็ส่งงานตัวที่7ของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม งานนี้ส่งเสร็จก็เหลือ 103 บาท.20 สตางค์นะครับผม ไปเดี๋ยวเรามาดูยอดรวมกันหน่อยดีกว่า ก็วันนี้นะครับผมเราวิ่งไปทั้งหมด7งานแล้วนะครับผมได้ยอดมาทั้งหมด911นะครับผมตอนนี้ ก็ เดี๋ยวดูงานอีกสักพักนะครับผมถ้ามีก็เดี๋ยวแถมอีกสักงานนะครับผม ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสรุปกันเลยนะครับผม เดี๋ยวรออัปเดตอีกสักครู่ครับ ตอนนี้ก็เวลา 6:16 น.นะครับผมมาเดี๋ยวเรามา ปิดงานแล้วก็สรุปกันดีกว่านะครับผม วิ่งงาน1วันนะครับผมกับค่าย Lalamove นะครับผมหักเสร็จแล้วจะเหลือเท่าไหร่นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มบวกลบคูณหารกันเลยดีกว่านะครับผม วันนี้นะครับผมเราออกกันตั้งแต่ 10 โมงเช้านะครับผม จนถึงตอนนี้ก็ ตีไปสัก8ชั่วโมงนะครับผมเราได้มาทั้งหมด911 บาทนะครับผม7งานนะครับผมค่าใช้จ่ายที่จะต้องหักวันนี้ก็คือมีค่าน้ำมันนะครับผม100 บาทนะครับผมที่เราเติมไปเมื่อเช้านะครับผม แล้วก็ค่าน้ำค่ากับข้าวนะครับผมอีก70 บาทนะครับผม ก็เบ็ดเสร็จแล้ววันนี้หักออกไป911นะครับผมลบออก170นะครับผม ยอดเหลือของเราวันนี้นะครับผม741นะครับผม นี่ก็คือค่าแรงวันนี้ของเรานะครับผม หรือว่าใครนะครับผมรักรถนะครับผม741นะครับผมสำหรับใครที่รักรถนะครับผม ลบออก 141 นะครับผมท่านก็จะได้ค่าแรง 600 บาทของวันนี้นะครับผมซึ่งหักค่าน้ำมันค่าข้าวแล้วเรียบร้อยนะครับผมส่วน 141 ตรงนี้นะครับผมท่านก็สามารถเก็บไว้นะครับผมเป็นค่าบำรุงรักษารถก็ได้นะครับผม ก็ส่วนมากนะครับผมลงทุนต่อวันก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าไม่มีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นนะครับผมอย่างเช่นรถยางรั่วรถเกิดปัญหาอะไรนะครับผมเราก็จะ เสียค่าใช้จ่ายต่อวันก็ประมาณเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการวิ่งงานวันนี้นะครับผมสำหรับใครชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม